วันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2565 พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ เสด็จไปยังวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ทรงประกอบพิธีบวงสรวงหอเสื้อวัด ณ วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้ทรงจุดเทียนเงิน เทียนทอง และธูปที่โต๊ะเครื่องบวงสรวงสังเวย แล้วทรงจุดธูปหางปักที่เครื่องสังเวย ตามความเชื่อแต่โบราณล้านนา มีคติความเชื่อว่าเสื้อวัดมีหน้าที่เหมือนพระเสื้อเมือง คือทำหน้าที่คุ้มครองป้องกัน ทั้งทางบกทางน้ำ รักษาวัดวาอารามให้ร่มรื่นเป็นสุขปราศจากอริราชศัตรูมารุกราน เทวดารักษาวัดก็เช่นกัน แต่เทวดาจะทำหน้าที่คุ้มครองป้องกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดที่มีความสำคัญขึ้นไป เช่น เฝ้ารักษาพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุในเจดีย์ หรือพระคู่บ้านคู่เมือง วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ วัดในพระอุปถัมภ์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ได้ดำเนินการการสร้างหอเสื้อวัดใหม่ ทดแทนหอเสื้อวัดเดิมที่ทรุดโทรมตามกาลเวลา ซึ่งประชาชนทุกหมู่เหล่ามีจิตศรัทธาร่วมกันจัดสร้างทดแทนหอเสื้อวัดเดิม โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ เสด็จไปทรงบวงสรวงเพื่อดำเนินการจัดสร้างหอเสื้อวัดใหม่ เมื่อวันที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2563 สำหรับการจัดสร้างหอเสื้อวัด และปั้นองค์เทพารักษ์ องค์เสื้อวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์ ดำเนินการออกแบบ ปั้น และควบคุมการหล่อโลหะโดย อาจารย์มานิต กันทศักดิ์ อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์เชียงราย ใช้ระยะเวลาในการจัดสร้าง 5 เดือนจึงแล้วเสร็จ จากนั้นเสด็จไปยังวิหาร ทรงวางพวงมาลัย จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิต พระประธานวิหาร และพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดหน้าตัก 1.8 เมตร ซึ่งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ทรงออกแบบและมีพระดำริให้กองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ดำเนินการจัดทำโครงการจัดสร้างพระพุทธรูปปฏิมาสิริภานิรมิต เพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานภายในวิหาร วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ภายในวิหารนอกจากจะประดิษฐานพระประธานแล้วยังมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ดำเนินการบูรณะวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในวิหาร เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา รักษาศิลปวัฒนธรรม ให้เป็นมรดกแก่คนรุ่นหลัง ได้ศึกษาเรียนรู้โดยภาพจิตรกรรมฝาผนังมีต้นแบบจากบทพระราชนิพนธ์เรื่องมหาชนก ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ส่วนฝาผนังด้านหน้าของพระประธาน เป็นพระบรมสาทิสลักษณ์ที่สื่อถึงพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จอย่างทั่วถึงสำหรับวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงมีพระราชศรัทธาใน การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา บูรณะศาสนสถานสำคัญเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และเป็นการนำความรู้ด้านศิลปะที่ทรงศึกษา มาใช้จรรโลงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป